สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะของดวงรายเดือนนะคะ ก็จะเป็น 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมดวงรายปี ถือว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆที่อาจารย์ทุ่มเทและตั้งใจทำอย่างหนักให้กับทุกท่านนะคะ เพราะว่าคลิปเยอะมากนะ <laughs> ก็ทำเอาไว้ทั้ง 12 ราศีแล้วก็แบบ 12 นักกษัตริย์นะคะ สามารถไปดูได้ จะเป็นดวงรายปีแบบภาพรวม แต่ดวงรายเดือนแบบนี้ยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่นั้นคือทำพิเศษให้เฉยๆนะคะแต่ก็ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคลิปทุกคลิปที่อาจารย์ทำอาจารย์อยากให้คุณดูเป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้น ไม่อยากให้คุณดูแล้วนำไปงมงาย คิดว่าจะเป็นตามที่อาจารย์พูดทั้งหมด เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การกระทำของเราสำคัญที่สุด ดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะคะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะสำหรับท่านที่อาจจะเกิดใน เดือนมกราคมนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะดูเป็นลัคนาราศีมังกรก็ตามแต่นะคะมกรหรือมังกรก็ตามเนี่ยก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรม แล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามา อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหา ขอให้คุณมีสติในการแก้ไขปัญหา หรือมีคนคอยมาช่วยเหลือ แล้วก็ปัญหาต่างๆที่มันไม่ดีขอให้มันมลายสิ้นไป แล้วขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวในชีวิต เพราะว่าสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ก็จะดึงดูดเข้ามาหาตัวเราโดยธรรมชาติ แล้วก็ขอให้คุณร่ำรวยเงินทอง ตั้งใจอดทนทำมาหากินด้วยแบบน้ำพักน้ำแรงของเราอะค่ะ คือแบบด้วยความสุจริตแล้วก็เต็มที่อาจารย์เชื่อว่าเงินทองของคุณเข้ามาเยอะแน่นอนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังปังนะคะ แล้วก็สุขภาพนี่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแข็งแรง สุขภาพกายแข็งแรงพร้อมที่จะลุยต่อในวันใหม่ๆ แล้วก็ปีใหม่นี้นะคะ ฉะนั้นขอ Happy Birthday มากๆ สุขสันต์วันเกิดนะคะตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังดวงกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ เรามาดูดวงของคุณกันเลยดีกว่า ทำนายโดยภาพรวมนะคะ ฉะนั้นดูอย่างมีสตินะคะ ทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ โอ้ blessing sustenance The Magician, The Emperor, Nine of Swords, Ace of Pentacles, The Strength, Nine of Wands, Nine of Cups, Page of Pentacles, Five of Pentacles, Six of Swords, Seven of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นไพ่ The Chariot โอเค โดยภาพรวมนะคะ สิ่งที่อาจารย์เห็นนะคะ มันเป็นคำว่าอวยพรอวยชัยเลยนะ ไพ่พิฆเนศขึ้นคำว่าอวยพรอวยชัยนะคะ มันหมายถึงว่าเรามีโอกาสที่จะประสบสิ่งดีๆนะคะ แต่มันเกิดจากตัวเรา จะเกิดจากความพยายามของตัวเรา แต่คุณดวงจะเหมือนคล้ายๆเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่า มีอะไรที่มันดีมากขึ้นในชีวิตของเรา หรือเรามีสติในการดำเนินชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น หรือเราเองอาจจะค้นพบตัวเราเองมากยิ่งขึ้นว่าเราจะไปในทิศทางไหน มี ความมุ่งมั่นมุ่งหมายมากยิ่งขึ้น และพลังงานของบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่า มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆกลับมา อาจจะมีงานเดิมก็ได้ หรือว่าเราต้องเอางานเดิมตำราเดิมออกมารื้อออกมาอ่าน หรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีคนเดิมๆคนเก่าๆได้กลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่ง แต่เป็นได้ค่อนข้างสูงนะว่าในเดือนนี้ของคุณ คุณจะทำอะไรมากมายก่ายกอง มันเหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นที่อาจจะหยิบจับอะไรเนี่ยมันก็ดีไปหมด แต่มันปาดเหงื่อแต่มันเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่มันก็อาจจะเหมือนต้องทำอะไรแบบหลากหลายอย่างเป็นพวก multitasking แล้วจะดี หรือบางท่านอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพเสริม หรือบางท่านอาจจะมีอาชีพเพิ่ม ฉะนั้นรายได้ของคุณรายรับของคุณมันก็มีโอกาสเพิ่มเติมกว่าเดิม แต่ปีนี้ของคุณมันจะเป็นเหมือนเป็นการเริ่มต้นปีที่คุณเองอาจจะ เรียกว่าดูมีเกียรตินะคะ มีบารมี มีความมั่นคง แล้วก็มีงานวิ่งเข้ามาชนเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นเงินก็มีโอกาสที่จะวิ่งเข้ามาหาเราเยอะเหมือนกัน แต่มันอาจจะมีหลายอย่างที่เราต้องแก้ไขปัญหา มีหลายอย่างที่เราเองจะต้องปรับตัวเองเยอะเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นมันแปลว่าอาจจะพบการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในบางจุดของชีวิตของคุณที่เราเองจะต้องเตรียมรับมือกับมัน แต่ทุกคนเจอหมดแหละค่ะ ทั้งดีไม่ดีก็ตามแต่จงรับมันไว้นะคะ ทุกอย่างคือประสบการณ์ชีวิตแล้วมันคือบททดสอบที่คนทุกคนจะต้องเจอนะคะไม่ใช่ว่าเราคนเดียวที่เจอทุกคนเจออาจารย์ก็เจอนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องการเหมือนการลงทุนต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยายการลงทุนนะคะ หรือว่าเราเองเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าพูดอีกมุมนึงยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งหนาวเหมือนกันนะคะ คือมันอาจจะมีคนรู้จักเราเพิ่มหรือว่าหน้าที่ตำแหน่งของเรามันสูงมันก็อย่างว่าล่ะคะยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่อย่างที่บอกถ้าเรา ไม่ได้ตั้งเขาเรียกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด หรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดศีลธรรมไม่ต้องไปกลัว เพราะว่า คนทุกคนล่ะค่ะบางทีมีความโดดเด่นมาก คนก็มักที่จะแบบอิจฉาริษยาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติ แต่อยากให้คุณมองในมุมนึงว่า เราเองอะค่ะถ้าเราขึ้น สู่จุดสูงสุด หรือว่าเราอาจจะ up level ตัวเองขึ้นไปอีกอะมันเพราะความสามารถเราไม่ต้องกลัวเลย อาจารย์เชื่อว่ายังไงก็ตามแต่คุณทำอะไรก็มีโอกาสที่จะทำสำเร็จแล้วก็รอดเอาตัวรอดได้แน่นอนนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาเริ่มดูดวงแบบการงานของคุณว่าจะเป็นยังไงดีกว่านะคะสิ่งต่างๆคุณอาจจะต้องลุยนะคะอาจจะต้อง ทำด้วยตัวของตัวเราเองเยอะ แต่ไม่ต้องกลัวคุณยังมีกำลังใจ ยังมีคนแบบคอยช่วยเหลือแต่อาจจะเป็นคำแนะนำแนะแนวแต่สุดท้ายเราต้องลุยด้วยตัวของตัวเราเองนะคะบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในการทำงานนะคะคือมันเป็นได้หลายประการเพราะพลังงานขึ้นการขยับขยายการเปลี่ยนแปลงการก้าวหน้าบางท่านอาจจะแปลว่าออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่บางท่านอาจจะแปลว่าออกจากตำแหน่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ไปตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้นะคะคือบางท่านเนี่ยมันมีด้วยซ้ำไปว่าอยากลดตำแหน่งตัวเองลงเพราะว่าเพื่อที่จะแบบมีเวลาให้กับครอบครัวก็มีนะคะคือเอาเป็นว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของเรานะคะเพราะว่าสิ่งที่เหมือนเราคนที่จะได้รับมันหรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็เหมือนไปในทิศทางที่เราค่อนข้างปรารถนาหรือเป็นสิ่งที่เรากระทำมาโดยตลอดถ้าคุณขยันคุณตั้งใจก็จะมีคนเล็งเห็นเรานะคะแล้วก็บางท่านอาจจะได้งานที่ดีมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะคะมันเหมือนพลังงานของความสดใสแต่งานของคุณอาจจะต้องอย่างที่อาจารย์บอกเหมือนมันมีอะไรบางอย่างเดิมๆหรือว่าอาจจะต้องเป็นงานสายงานเดิมที่เราทำอยู่แล้วแต่เปลี่ยนที่ก็ได้แต่บางท่านอาจจะทำอาชีพที่ต้องเดินทางหรือว่าบางท่านอาจจะไปเที่ยวไปพักผ่อน เยอะหน่อยในช่วงระยะเวลานี้ถ้ามันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจอาจารย์ก็มองว่าไปเที่ยวได้นะคะไปพักผ่อนได้นะคะ แต่ก็กลับมาชาร์จพลังแล้วก็กลับมาลุยงานต่อเพราะว่าพลังงานของคุณลุยถึงจะทำสำเร็จจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นนะคะแต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถมีความเก่งหรือว่าเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์เก่งแล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างตั้งใจในการทำงานอาจจะมีเป้าหมายหรือว่ามีเรื่องท้าทายอยู่ในตัวของคุณหรือว่าท้าทายตัวเองก็ได้เหมือนแบบฉันต้องทำตรงนี้ให้สำเร็จนะฉันจะต้องแบบฉันเหมือนมีศักดิ์ศรีที่ฉันจะต้องทำให้มันดีทำให้มันสำเร็จบางทีบางครั้งในเดือนนี้ของคุณเนี่ยคือถึงแม้ที่อาจารย์บอกว่าคุณจะมีสติมากขึ้นแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีบททดสอบอย่างที่อาจารย์บอกไงมันอาจจะมีเรื่องที่เราเองอาจจะเหมือนสะกิดต่อมเราว่าเฮ้ยมันท้อถอยมันหดหู่ใจมันทำไม่ได้แต่อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าทุกคนมันเจอความรู้สึกอย่างเงี้ยอยู่ในตัวมันบ้างแหละมันต้องมีมาบ้างแหละนะคะบางทีเราเจอคำพูดของคนหรือว่าเราไปเจองานที่แบบมันหินมันยากมากๆเลยนะคะคือมันอาจจะต้องปรับเท่านั้นเองนะคะแต่อาจารย์เชื่อว่าเดี๋ยวคุณลุยเดี๋ยวมันก็ผ่านได้ค่ะทุกคนมันต้องเจอมันคือแค่เหมือนแบบ เหมือนกับว่าเราเจอเพื่อเรียนรู้มันมากกว่า เพราะพลังงานขึ้นบางทีบางครั้งเราแค่รู้สึกหวาดกลัวกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ารู้สึกว่ามันเฟลมันทำไม่ได้ ไม่เป็นไรลองใหม่นะคะฉะนั้นก็สู้ๆต่อไป อาจารย์เชื่อว่าคุณทำได้นะคะ แต่ใบสุดท้ายพอใบสรุปในเรื่องการงานมันเป็นความสดใส มันเป็นความสุข มันคือทำสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่บางท่านที่จะร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใครนะคะ ก็ดูดีๆ แค่นั้นเองนะคะ ให้มีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายจะได้ไม่มีปัญหาตามมา แต่ถ้าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่ากำลังไปดูทำเลใหม่ในการทำงานในเชิงที่แบบบางคนทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะหาทำเลก็คือหาได้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเหมือนพอถ้าเราลงมือทำหรือขวนขวายอะค่ะมันก็จะเจอนะคะอ่ะแต่เหนื่อยนิดนึงปาดเหงื่อแน่นอนปาดเหงื่อแต่ดีนะคะอ่ะฉะนั้นสู้ต่อไปเพราะว่าจริงๆมันไปได้ดีแต่ถ้าบางคนทำงานแบบอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนก็มันก็เหมือนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะแต่ต้องการการพัฒนาต้องการความหวือหวามันต้องลงมือทำมันต้องเหมือน เกิดจากแรงกระตุ้นตัวเรานะคะไม่งั้นก็อาจจะแบบไปเรื่อยๆสบายๆบางคนแค่นี้ก็แบบชีวิตมีความสุขก็อันนี้อาจารย์มองว่าเป็นสิทธิ์ของเราทุกๆคนอยู่แล้วคิดยังไงก็เป็นตามนั้นแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ อ๋ออย่างที่อาจารย์บอกมีโอกาสปรับตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งมีการที่จะเหมือนกับว่ามันอาจจะได้เงินเพิ่มก็ได้นะคะปรับยศปรับตำแหน่งนะคะมันเหมือนโดนประเมินอะไรประมาณนี้นะโอเคถัดไป ถ้าใครทำงานที่อาจจะอยู่ในสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลหรือทำงานอยู่ที่บ้านก็ค่อนข้างไปได้ดีค่อนข้างดีมากหรืออสังหาก็ดีนะคะหรือเป็นอาชีพที่อาจจะต้องเจรจาต้องพูดหรือลงทุนต่างๆหรือว่าเล่นหุ้นนะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องทำงานหลากหลายอย่างในหนึ่งอาชีพนะคะต้องจัดการนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะหรือว่าต้องเป็นอาชีพที่ต้องพูดแล้วได้ตังค์เป็นเซลล์นะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้อง พิมพ์ต้องแชทต้องคุยสื่อออนไลน์ต่างๆก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะอาคารตึกบ้านเรือนอะไรต่างๆนะคะหรือว่าพวกแนวอิฐหินปูนทรายก่อสร้างต่างๆหรืออยู่ในบริษัทแนวลักษณะนี้ก็คือได้เหมือนกันนะคะหรือเป็นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยก็โอเคนะอ่ะถัดไปนะคะเรามาดูสำหรับเรื่องการเรียน การเรียนถือว่า คือต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าตัวคุณนะคะ ตั้งใจเรียนมาส่วนหนึ่งอะถูกต้องแต่บางท่านอาจจะต้องเรียนเพิ่มเรียนเสริมเรียนเพิ่มแบบในเชิงที่เพิ่มเติมอาจจะเป็นแนวการเรียนแบบพวกภาษาก็ได้นะหรือว่า เราต้องเรียนเพื่อรู้แนวข้อสอบอย่างเงี้ยค่ะหรือเรียนเพื่อที่จะพัฒนาตนในด้านต่างๆก็ได้แต่โดยภาพรวมนะการเรียนไปได้โอเคมันอาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มากมายแต่สุดท้ายก็ลุกขึ้นมาสู้ได้นะคะ หนึ่งอย่างที่อาจารย์จะบอกคือคุณอาจจะมีคนคอยช่วยเหลืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีหรือได้กำลังใจจากครอบครัวก็เป็นได้การเรียนค่อนข้างไปได้ดีไปได้ดีมากๆถ้าบางคนเรียนเพื่อไปสอบเข้าเพื่อทำงานต่างๆ ถ้าเราตั้งใจอ่านมาโดยตลอดมีโอกาสสอบติดสอบได้หรือว่าติดอันดับก็เป็นได้นะคะคือมันมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ไปได้สูงนะคะแต่ถ้าอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องภาษาต่างๆเนี่ยก็คือมันต้องพยายามมากนะคะถ้าสอบภาษาอังกฤษเพื่อเอาไปยื่นอะไรโน่นนี่นั่นมันเหมือนกับว่าต้องพยายามหลายรอบก็ได้ถึงจะทำสำเร็จแต่ถ้าเราพยายามมาโดยแบบในเชิงที่พยายามอ่านหนังสือเยอะศึกษาเยอะเรียนเพิ่มเรียนพิเศษอะไรเพิ่มเติมมีโอกาสที่จะได้มากกว่าคือพลังงานมันขึ้นคำว่าไปรู้แนวข้อสอบไปทำอะไรเพิ่มนะคะมากคนอื่นเขานะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าเราเองเนี่ยอาจจะต้องพยายามมากคนอื่นหลายเท่าถึงจะทำสำเร็จนะคะซึ่งอาจารย์ก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติก่อนที่เราจะได้ดีมันก็ต้องพยายามก่อนฉะนั้นตัวคุณเองจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่จริงๆเรียนภาษาได้ดีมากๆเลยนะเอาจริงๆไปได้ไกลแต่บางท่านเนี่ยรอคอยการไปเรียนต่อต่างประเทศบางท่านอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศหรือเรียนต่อต่างประเทศคือได้หมดเลยนะ ไปได้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกคือดูสถานการณ์ต่างๆบ้านเมืองด้วยนะคะหมายถึงว่าสถานการณ์โควิดแล้วก็ เขาประเทศเปิดหรือยังอะไรเงี้ยก็แล้วก็ ไปยื่นอะไรเงี้ยดูดีๆแล้วกันว่าเขาต้องการอะไรบ้างถ้าไม่ตกหล่นไม่ผิดพลาดอะไรก็คือมีโอกาสไปได้นะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นคือการเดินทางได้เหมือนกันนะคะโอเคดีนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่ามีการซิ่วก็ได้นะ หรือว่า มันมีการปรับเปลี่ยนย้ายคณะเป็นได้หมดเลยนะคะแต่มีการช่วยเหลือเกิดขึ้นดี สำหรับเรื่องการเงินนะคะ บางท่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสได้เงินเข้ามาดีนะคะแต่แค่ว่าเงินเนี่ย มันอาจจะหมดไปกับสิ่งที่มันยั่วยุในตัวของเราเยอะ คือพลังงานมันขึ้นคำว่าได้เงินมาโอเคนะแต่มันมีเหตุต้องเสียตังค์ไปกับอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน อาจจะเสียไปกับกิเลสตัณหาเสียไปกับของคนนู้นคนนี้เสียไปกับของขวัญที่ต้องซื้อเสียไปกับการซ่อมนู่นซ่อมนี่คือช่วงนี้อาจจะมีเสียตังค์ในเรื่องนี้แต่ถามว่าเข้ามาได้ไหมเข้ามาดีไหมดีมันมีเข้ามาอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะแต่แค่ว่าต้องเสียไปกับสิ่งที่จำเป็นอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะอันนี้ดูเป็นแนวทางพออย่านำไปเครียดนะบางท่านอาจจะสูญเสียเงินเนี่ยไปกับเรื่องงานสีดำต่างๆก็เป็นได้แต่ถ้าเป็นการแก้เคล็ดในทางที่ดีก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผ้าห่อศพต่างๆกับศพไร้ญาติทำบุญลงศพก็ได้อยู่นะคะแล้วก็ทำบุญกับโรงพยาบาลต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะคะมันก็จะเป็นส่วนดีกับเราเราได้บุญด้วยแต่ทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะอย่าไปทำแล้วหวังอะไรนะคะคือจะทำก็คือทำการให้แท้จริงคือทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ถ้ามันไม่จำเป็นเพราะมีโอกาสที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งได้หรือว่าได้คืนยากหรือมีปัญหาลุกลามใหญ่โตมากนะคะในเรื่องการให้หยิบยืมตังค์นะคะแต่ถ้าเราไปยืมเขาก็ต้องคืนเขาไม่เช่นนั้นตัวเราเองจะมีปัญหาเองนะคะแต่บางท่านถ้าในกรณีบางคนทำอาชีพอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องศิลปะอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไม่อยู่ติดกับที่อาชีพที่อาจจะเป็นต้องใช้กับพวกของมีคมอย่างเช่นอาหาร เป็นเชฟนะคะหรือว่าแม้กระทั่งหมอแพทย์พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะในช่วงนี้เนี่ยเงินค่อนข้างจะเข้ามาโอเคถือว่าดีมากเลยแต่บางท่านเป็นได้เหมือนกันว่าได้เงินมาจากการขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือปล่อยเช่าต่างๆเพราะว่าจริงๆดวงของคุณนะคะสำหรับบางท่านคือโดดเด่นในเรื่องพวกอสังหาอยู่เหมือนกันนะคะโอเคแต่เนี่ยกิเลสเยอะเหมือนกันนะบางคนแบบช้อปปิ้งออนไลน์โอ้ตายแล้วนะคะไอ้นู่นก็ลดไอ้นี่ก็ลดสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะหรือว่าช้อปปิ้งเนี่ยตามห้างทั่วๆไป <laughs> นะคะเสียเงินไปกับการกินการเที่ยวนะคะถ้ามันเป็นความสุขก็ทำเถอะหรือบางคนทำเป็นอาชีพก็ตามก็ทำเถอะดีนะคะ สำหรับเรื่องการความรักคนโสดก่อน คนโสดนะคะอาจารย์มองว่าคนโสดมีโอกาสที่จะเจอใครสักคนหนึ่งค่อนข้างสูงมากๆนะคะคือเรียกว่ามีโอกาสเจอเนื้อคู่สูงถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะมันเจอจากการเดินทางเจอจากการแบบเข้าสังคมถ้าถามว่าจากสื่อออนไลน์ได้ไหมก็อาจจะเป็นได้แต่อย่าไว้ใจทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้คือถ้าเจอจากสื่อออนไลน์แล้วแบบมีเพื่อนแนะนำให้รู้จักเป็นคนที่พอไว้ใจได้ก็คือคุยต่อได้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดเพราะว่าบางคนเนี่ยที่แบบคนโสดแต่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนคนที่มันไม่ใช่อาจจะทำให้เรารู้มากยิ่งขึ้นถ้าเรารอคอยนานเกินกว่าแบบอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังคือ7เดือนแล้วมันยังไปไม่ถึงไหนคุยกันแบบคุยกันเป็นจริงเป็นจังแล้วนะแต่7เดือนมันไปไม่ถึงไหนไม่แท้เราอาจจะคิดอะไรได้ว่าเราเองเดินหน้าต่อดีกว่าไหมเพราะถึงแม้ว่าสถานะของคุณไม่ชัดเจนถ้ามันไม่ใช่จริงๆมันมีเหตุให้ออกไปแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาดามหัวใจแน่นอนไม่ต้องกลัวแต่จริงๆเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะค่อนข้างโดดเด่นในต้นปีมากเหมือนกันนะคะมันเหมือนบางท่านอาจจะมีแบบคนคุยเรื่อยๆนะคะก็คือเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะหรือว่าหว่านเสน่ห์แล้วก็ หรือว่าไปทิ้งระเบิดเอาไว้อย่างเงี้ยในคำว่าระเบิดบางคนแบบโพสต์ตัวเองลงสื่อออนไลน์น่ารักน่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบพองามพออย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสนใจเราก็เป็นได้สูงเพราะจริงๆความรักของคุณค่อนข้างไปในทิศทางที่มีความสุขนะคะอ่ะก็เรามาดูต่อสำหรับคนที่มีคู่นะคะหรือคนที่ มีแฟนนะคะว่าเป็นยังไง ช่วงนี้เรามาระวังแค่เรื่องการทะเลาะกันนะคะถ้ามันเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงถ้ามีอะไรที่แบบอยู่ในกอไผ่อะไรที่มันพูดไม่ซื่อตรงไม่จริงระมัดระวังว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเปิดเผยออกมาในเดือนมกราคมระวังตรงจุดนี้อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครทะเลาะกันแต่นี่เราดูดวงเป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้นจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นระวังเอาไว้หน่อยละกันฉะนั้นคิดก่อนพูดเยอะๆนะคะเพราะว่าจริงๆพลังงานในเรื่องความรักถ้าคุณทั้งสองคนเข้าใจกันดีนะคะก็คือแบบมีความผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ในการคุยกัน ในการคบกันมันยังพอเป็นไปได้ว่าคุณทั้งสองคนมันจะรักกันไปเรื่อยๆนะคะแต่บางท่านเนี่ยถ้ามันเกิดปัญหาเนี่ยปัญหาเป็นลักษณะคำว่า ปัญหาที่คุณเอง รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันปิดบังซ่อนเร้นนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาลามทุ่งเป็นปัญหาแบบไฟมอดไหม้ได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นคำเตือนละกันพลังงานขึ้นเลยขึ้นคำว่าเป็นยังไงทำยังไงได้อย่างนั้นเป็นยังไงก็เป็นแบบก็จะเกิดแบบนั้นเกิดขึ้นมานะคะระวังนิดนึงละกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่ถ้าบางคนบอกรักกันดีอาจารย์ดีใจด้วยว่าเราอยู่เหนือดวงไม่ไปตามดวงอันนี้เป็นแค่ข้อเตือนคำเตือนเฉยๆเพราะว่ามันมีโอกาสแบบเหมือนไม่เข้าใจบางท่านอาจจะแบบว่าหึงหวงบางท่านยังไม่ทันถามความจริงก็มีปัญหากันแล้วทุกอย่างต้องถามความจริงและพิสูจน์กันไปเรื่อยๆนะคะดูที่การกระทำดูที่หลายๆอย่างด้วยละกันนะคะ ถ้าไม่มีหลักฐานไปปักปำอะไรเงี้ยไม่ได้เปรียบเทียบให้ฟังเนาะอ่ะโอเคถัดไปสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงค่อนข้างไปได้ดีหรือมั่นคงอยู่แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะอ๋อแต่ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่า เป็นคู่รักกันอยู่นี้นะคะถ้าสมมติว่า ความรักของคุณมันสุกงอมมากๆมันมีโอกาสที่จะมีการ plan ถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายคือถ้าสมมติคุณทั้งสองคนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันความรักของคุณสุกงอมและนะคะอยากที่จะปลูกต้นรักที่มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมันอาจจะแปลว่ามีการพังทลายจากความสัมพันธ์เดิมก็คือเลิกจากการเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันนั่นเองนะคะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นละกันนะคะสำหรับคนที่แต่งงานนี่อาจารย์บอกไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพระมัดระวังระบบสายตานะคะปวดขมับเบ้าตาปวดเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเราจ้องแท็บเล็ตจ้องคอมเยอะหรือว่าอาจจะใช้สายตาค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นสายตาเปลี่ยนก็ได้นะคะแล้วก็เรื่องอารมณ์ของเราในบางจุดอาจจะเป็นแบบฮอร์โมนต่างๆนะคะอย่างเช่นประจำเดือนมาคุณผู้หญิงก็ไปตรวจเช็คภายในนิดหน่อยนะคะเพราะว่าปีละครั้งควรไปตรวจจะยิ่งดีนะคะแล้วก็เป็นการจะเป็นอาการเหมือนปวดท้องนะคะประมาณนี้แล้วก็ เรามาระวังเรื่องการที่เราคิดไปเองมันจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องความคิดต่างๆได้ด้วยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันดาวอะไรสุดๆนะคะก็ลองปรึกษากับเพื่อนหมายความว่าคุยกับเพื่อนคุยกับคนใกล้ชิดกับพ่อแม่อะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ถ้ามันเกินจะเยียวยาอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นนะคะเพราะว่าจริงๆปีนี้ของคุณมันเป็นปีของการที่คุณมีสติมากขึ้นหรือเข้าใจอะไรต่างๆมากขึ้นแต่บางทีคนเรามนุษย์เนาะมันเป็นคนอ่ะมันก็หลากหลายรูปแบบ360องศามีหลากหลายแบบมิติหลายมิติในอารมณ์ของเราบางทีบางครั้งอาจจะมีอารมณ์แบบเศร้าหม่นหมองถ้ามันเกินจะรับมือไหวอันนี้คือกรณีเฉยๆนะคะไปพบจิตแพทย์ค่ะเป็นเรื่องปกตินะคะเพื่อนของอาจารย์เป็นโรคซึมเศร้าอีกคนนึงที่เคยรู้จักเมื่อนานนานมาแล้วเป็นไบโพล่าก็คือมันหนึ่งต้องเกิดจากการใช้หลักวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักธรรมะหรือธรรมชาติประกอบกันคือหนึ่งก็พบแพทย์รับยาใช่ไหมคะอันนี้คือปกติอยู่แล้วสองก็คือปฏิบัติธรรมบ้างหรือว่านั่งสมาธิบ้างหรือว่าอยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวกนะคะหรือเสพสื่อที่เป็นด้านบวกคือมันต้องประกอบกันแล้วก็ช่วยตัวเราเองด้วยประกอบกันนะคะแบบ2อย่างนี้นะคะมันจะช่วยได้ดีนะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งมันสวิงในบางอารมณ์นะคะหรือถ้ามันดิ่งสุดอะระวังมันดิ่ง สุดๆมากๆเกินไปต้องฉุดขึ้นมาให้ได้นะคะขอให้คุณมีสติมากๆนะ ถัดไปขออีกนิดนึงนะคะ นอกนั้นไม่น่ามีอะไรอาจจะเป็นแบบแค่น้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะนิดหน่อยนะคะหรืออุดมสมบูรณ์บ้างหน่อยนึงนะคะ สำหรับเรื่องการทำบุญนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้เพิ่มเติมนะคะอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณนะคะสำคัญอันดับต้น แล้วอาจารย์ก็เข้าใจว่าโลกเรามันมีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างพ่อแม่ที่ดีมากๆก็มีเยอะแยะมากมายฉะนั้นเราต้องกตัญญูให้มากที่สุด กตัญญูมากเท่าไหร่ความเจริญเกิดขึ้นกับเรามากเท่านั้นฉะนั้นทำเท่าที่เราไหวแต่ถ้าในกรณีบางท่านอาจจะมีพ่อแม่ที่อาจจะเหมือนที่เราเห็นตามข่าวนะคะที่น่ากลัวนิดหนึ่งฉะนั้นก็ขอให้ ทำเท่าที่ไหวละกันอาจารย์คิดว่าคุณรู้ว่าคุณควรทำอะไรแล้วก็ควรจะทำยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเราแต่สุดท้ายถ้าเราดูแลได้ก็ดีนะคะคืออันนี้ก็คือ เรื่องพวกเหล่านี้เป็นเรื่องเซนซิทีฟมากนะคะอาจารย์เข้าใจแต่อย่างที่บอกคือ อย่างตัวอาจารย์ทำกับพ่อแม่อาจารย์ยิ่งเจริญขึ้นเรื่อยๆยิ่งให้แบบอาจารย์ยิ่งได้กลับมาหลายเท่ามันเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นแล้วก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มันจะเป็นลักษณะคำว่าถ้ามีปัญหาก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูนะคะว่าทำบุญส่วนอื่นต้องทำอะไรบ้าง พลังงานมันขึ้นเหมือนการสวดมนต์เนาะการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะลิงก์เอาไว้แล้วแล้วก็อาจจะไปนั่งสมาธิฟังเพลงปรับสมาธิบ้างนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการนั่งสมาธิสวดมนต์จะยิ่งดีแต่ถ้าบางท่านไม่สะดวกหรือไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิก็หากิจกรรมอื่นที่ เกิดสมาธิได้วาดรูปวาดเขียนอ่านหนังสือ หรือว่าอยู่กับธรรมชาติออกกำลังกายยังได้เลยบางท่านอาจจะฟังเพลงปรับสมาธิแบบที่อาจารย์เป็นใน YouTube มีเยอะแยะมากมายเสียงธรรมชาติเสียง ASMR แล้วแต่คนหาเวของตัวเองที่จะแบบดึง positive vibe เข้ามาค่ะคือดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาด้วยตัวของตัวเราเองนะคะเดี๋ยวอาจารย์ดูอีกเพิ่มเติมทำบุญอ๋อพลังงานมันขึ้นคำว่า จริงๆแล้วเหมือนเป็นมันจะไม่มีอะไรมากมายนะคือต้องบอกก่อนว่าราศีมังกรทำบุญได้กับทุกรูปแบบแต่อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายของคนโรงพยาบาลอุปกรณ์การแพทย์ เขาเรียกว่าผ้าห่อศพอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ทำบุญลงศพหรือว่าทำบุญอะไรที่อาจจะเกี่ยวโยงกับ ผู้ป่วยหรือว่าแม้แต่พระสงฆ์อาพาธอะไรต่างๆก็ไปทำได้นะคะจะยิ่งดีนะคะจริงๆคุณทำบุญได้หลากหลายรูปแบบเลยไม่จำเป็นและไม่จำกัดตามที่อาจารย์พูดนะคะทำได้หมดเลยเพราะพลังงานขึ้นทำได้หลากหลายแบบคือเลือกทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่า มีความสุขที่จะทำ หมาแมวมูลนิธิช้างอาจจะทำเกี่ยวกับ เด็กผู้ใหญ่คนแก่อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะคะ มี way ต่างๆในการทำบุญทำทานเยอะมากนะคะ ฉะนั้นก็ไปหา way ของคุณได้เลยในเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นอาจารย์ก็ไม่มีอะไรต้องพูดมากมาย ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับตัวคุณ แล้วก็จงมีสติกับทุกชีวิตทุกขออภัยมีสติกับทุกย่างก้าวในชีวิตของคุณ แล้วก็มีความสุขในทุกๆด้านนะคะ อาจารย์ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้นะคะ มี 2 IG วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ